สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง The Language of the Universe กันอีกครั้งนะคะ เช่นเคยค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่ยังคงติดตามรับชมรับฟังกันอยู่ค่ะ แล้วก็ทุกท่านที่กำลังจะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปในอนาคตนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาในช่องนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้ค่ะ ที่บีจะมาแชร์กันก็จะเป็นสิบอะสิบวิสิบวิธีนะคะ ที่จักรวาลกำลังทดสอบคุณ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสิบวิธีที่จักรวาลกำลังจะทดสอบเราอยู่ค่ะ ว่ามีอะไรบ้างลองสังเกตกันดูแล้วกันนะคะ หลายๆครั้งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนเจอบททดสอบอะไรบางอย่างหรือเปล่า ในขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังดูเหมือนจะราบรื่นดี แต่จู่ๆก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ราวกับว่ามีพลังงานอะไรบางอย่างที่คอยแกล้งเราอยู่อะไรเงี้ย จักรวาลอ่ะใช่แล้วค่ะ จักรวาลเนี่ยกำลังจะทดสอบเราอยู่ แล้วมันก็ไม่ลังเลนะคะ ที่จะดำเนินบททดสอบนั้นต่อไป แต่ขอให้จำไว้ค่ะว่าบททดสอบที่เข้ามาทุกอย่าง เพื่อให้เราเรียนรู้เติบโตแล้วก็ไปต่อนะคะ ส่งมาเพื่อช่วยเราทั้งนั้นนะคะ เพราะมันเป็นกระบวนการที่เขาจัดสรรมาเพื่อให้เราได้ยกระดับของเรานั่นเองอะในเรื่องของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนี่คือช่วยให้เราได้ยกระดับทางจิตวิญญาณนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าบททดสอบแต่ละข้อมีอะไรบ้างคะ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง อุปสรรคกระทันหันในแผนการการเดินทางที่ดูเหมือนจะราบรื่นของคุณคืออะไรคะ เพราะคุณวางแผนในการเดินทางขึ้นสักอย่างหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะราบรื่นนะ อย่างเช่นเดินทางไปทางทะเลทางเรือเงี้ย ดูเหมือนจะราบรื่นไม่มีคลื่นไม่มีพายุ แต่จู่ๆก็มีพายุเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด นี่ไม่ใช่แค่โชคร้ายเท่านั้นนะ แต่ยังเป็นสัญญาณชัดเจนที่จักรวาลกำลังทดสอบเราอยู่นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงานที่หลุดไปในนาทีสุดท้าย หรืออุปสรรคทางการเงินที่เกิดขึ้นกระทันหันค่ะ อุปสรรคเหล่านี้ค่ะไม่ได้เป็นสิ่งกีดขวางนะ แต่เป็นทางอ้อมที่ออกแบบมาเพื่อนำคุณไปสู่เส้นทางที่ดีกว่า ขอให้ฉุกคิดค่ะ ว่าทำไมถึงเหตุการณ์เหล่านั้นมันจึงเกิดขึ้น จักรวาลใช้ช่วงเวลาเหล่านี้นะในการสอนเรื่องความยืดหยุ่น และความสามารถในการฟื้นตัว เพื่อให้แน่ใจว่าคุณไม่เพียงแค่พร้อมสำหรับวันง่ายๆเท่านั้นนะ แต่ต้องพร้อมสำหรับทุกๆวันด้วยไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรใดๆขึ้นก็ตามค่ะ มาสู่ข้อที่สอง รูปแบบซ้ำๆที่ดูเหมือนจะหลอกหลอนนะ คุณเคยรู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังใช้ชีวิตแบบว่า ก็เรียกว่า Groundhog Day ค่ะ ส่วนตัวของเราเองอยู่หรือไม่ การเผชิญกับปัญหาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์การทำงานหรือการเติบโตส่วนตัว อาจจะเป็นเรื่องที่มันน่าหงุดหงิดแต่บางครั้งนะ แต่อย่างไรก็ตามอ่ะรูปแบบที่เกิดซ้ำๆเหล่านี้เป็นวิธีของจักรวาลในการ เน้นบทเรียนที่ เรายังต้องเรียนรู้ค่ะ จักรวาลกำลังทดสอบคุณเร่งเราให้คุณใส่ใจและก็ทำลายวงจรชีวิตแบบเดิมๆไป การรู้จักและเข้าใจรูปแบบเหล่านี้ค่ะจะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับความรู้และความเข้มแข็งใหม่ๆค่ะ มาสู่ข้อที่สาม โอกาสที่พลาดไปอย่างน่าเสียดายคืออะไรคะ บางครั้งจักรวาลก็ดูเหมือนจะ ให้โอกาสที่สมบูรณ์แบบนะอยู่ตรงหน้าเราอะแต่สุดท้ายก็กลับ พลาดมันไปอะมันอาจจะ น่าดึงดูดนะที่จะมองว่านี่เป็นเรื่องตลกที่โหดร้ายแต่ ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นการทดสอบความอดทนแล้วก็ ความวางใจค่ะวางใจในอะไรคะวางใจในกระบวนการวางใจในจักรวาลนั่นเอง จักรวาลกำลังทดสอบคุณและสอนคุณว่า เวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะและสิ่งที่ถูกกำหนดไว้สำหรับคุณจะไม่มีวันพลาดไป เหตุการณ์หวุดหวิดเหล่านี้ค่ะมันเป็นการเตือนใจให้คุณมุ่งมั่นต่อไปนะคะ ปรับปรุงสมาธิและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่มี ความหมายต่อเราอย่างแท้จริง บางทีบางอย่างโอกาสที่เราคิดว่ามันใช่มันกำลังจะได้แต่มันหลุดไปมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะจักรวาลจึง มีกระบวนการมา จัดการกับสิ่งเหล่านั้นให้เรานั่นเอง มาสู่ข้อที่สี่ค่ะ ความล่าช้าและระยะเวลาการรอคอยที่ไม่มีเหตุผล คืออะไรคะการรอคอยอาจเป็นการทดสอบที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรอข้อเสนองาน การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตหรือเพียงแค่ต้องการจังหวะเวลาที่เหมาะสมช่วงเวลาที่ แห่งความไม่กระตือรือร้นเหล่านี้ค่ะก็ มันไม่ได้ดูไร้ความหมายนะคะแต่ อาจจะให้เวลาเราในการคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรบางอย่างก็ได้ค่ะ จักรวาลกำลังทดสอบคุณนะคะและเชื้อเชิญนะให้คุณ ยอมละทิ้งการควบคุมค่ะ ว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามนั้นตามนี้เป๊ะๆตามเวลาหรือทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดหรือวางแผนไว้อะ และให้เราวางใจในเวลาของชีวิตของคุณนะคะให้วางใจในกระบวนการนั้นเอง ช่วงเวลาเหล่านี้ค่ะสอนให้ถึงเห็นถึงอะไรคะความอดทนนะ ความยืดหยุ่นและ ศิลปะในการค้นหาความสงบภายใน ช่วงที่ต้องหยุดพักนั่นเอง The peace of mind นะคะที่เขาชอบพูดกัน ข้อที่ห้าค่ะ ความรู้สึกสูญเสียหรือว่าไม่แน่ใจค่ะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในบททดสอบเช่นกันนะ การรู้สึกหลงทางหรือไม่แน่ใจเกี่ยวกับทิศทางของคุณอาจทำให้รู้สึกสับสน แต่ความรู้สึกเหล่านี้ค่ะเป็นสัญญาณที่ส่งพลังนะคะว่าจักรวาลกำลังทดสอบคุณอยู่ ความสับสนนี้ค่ะไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวนะคะ แต่เป็นคำเชิญเขาเรียกว่าเชิญชวนให้สำรวจตั้งคำถามแล้วก็จะค้นพบคำตอบนั่นเอง ในระยะเหล่านี้ค่ะจักรวาลจะผลักดันนะให้คุณเชื่อมต่อกับเข็มทิศภายในของคุณอีกครั้งเนี่ย ก็เรียกว่าเชื่อมต่อกับครูภายในหรือ higher self หรือตัวตนของเราภายในนั่นเอง ส่งเสริมการเติบโตส่วนบุคคลและค้นพบตัวเองค่ะ มาสู่ข้อที่หก การเกิดขึ้นของผู้ช่วยที่ไม่คาดคิดคืออะไรเอ่ย ในขณะที่คุณกำลังโดดเดี่ยวนะที่สุด กับความท้าทายต่างๆก็มีใครบางคนเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณโดยไม่คาดคิดและ เสนอความช่วยเหลือหรือวิธีแก้ปัญหาที่คุณต้องการค่ะ ความช่วยเหลืออันบังเอิญเนี่ยค่ะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า จักรวาลกำลัง ทดสอบคุณเพื่อเตือนคุณว่าคุณไม่เคยอยู่คนเดียวอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ ผู้ช่วยเหล่านี้อาจเป็นเพื่อนใหม่เขารู้จักหรือแม้แต่คนแปลกหน้านะคะที่ปรากฏตัวขึ้นในเวลาที่คุณต้องการพวกเขามากที่สุด การมาถึงของพวกเขาอ่ะสอนให้รู้ถึงความสำคัญของ ชุมชนและก็ความจริงใจ ด้วยสติปัญญานะคะ ของจักรวาลเนี่ยได้จัดเตรียมการเผชิญหน้าเหล่านี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าความช่วยเหลือและความหวังมาในรูปแบบต่างๆมากมายโดยมักจะมาในเวลาที่เราคาดหวังน้อยที่สุดนะคะแต่กลับเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนั่นเอง มาสู่ข้อที่เจ็ดอ่ะ ช่วงเวลาแห่งความสงสัยอ่ะอันเข้มข้นตามมาด้วยความชัดเจน ความสงสัยนะเป็นอารมณ์อันทรงพลังนะที่สามารถสั่นสะเทือนหรือว่าสั่นคลอนรากฐานความเชื่อ ความลังเลสงสัย สั่นคลอนรากฐานความเชื่อและการตัดสินใจของเราได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามมาช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนอันเข้มข้นเหล่านี้ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจักรวาลจะ คิดที่จะต่อต้านคุณนะคะแต่กลับทดสอบคุณต่างหากนะ ว่าจะวางใจไหม ถ้าเกิดรู้สึกลังเลสงสัยหรือมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าลังเลสงสัยขึ้นมาคุณจะวางใจในกระบวนการเลย ว่าวางใจในจักรวาลหรือเปล่านั่นเอง การใช้ความสงสัยอ่ะผลักดันคุณเข้าสู่การสำรวจตนเองนั่นเอง ที่ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ ส่งผลให้มีความชัดเจนและก็มั่นใจในเส้นทางของคุณมากขึ้นนั่นเอง เมื่อคุณผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งการตั้งคำถามเหล่านี้ไปได้นะคะ คุณไม่เพียงแต่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นเท่านั้นนะ แต่ ยังสอดคล้องไปถึงเรื่องของ ความปรารถนาและจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของคุณได้มากขึ้นด้วย คือมันจะสามารถ เชื่อมต่อ กับวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้เองนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่า life purpose อะ หรือเป้าหมายที่เราเขียนไว้เองว่าเราต้องการจะทำอะไรค่ะ มันก็เป็นหนึ่งในกระบวนการในเรื่องของบททดสอบ เป็นวิธีการของจักรวาลนะในการ ปรับโฟกัสของเราค่ะ ให้แน่ใจว่าเมื่อคุณก้าวไปข้างหน้าคุณจะมีวิสัยทัศน์ที่มันชัดเจน และมีหัวใจที่เข้มแข็งขึ้นนั่นเอง มาสู่ข้อที่แปดนะคะ ก็เรียกว่า ใน comfort zone ของคุณนะหรือว่าโซนสบายเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมา คืออะไรฮะคุณเคยสังเกตหรือไม่คะว่าเมื่อเวลามันผ่านไปอ่ะ สิ่งที่มันเคยรู้สึกปลอดภัยแล้วก็คุ้นเคย กลับกลายเป็นความรู้สึกที่มันบางทีมันเกิดความรู้สึกอึดอัดขึ้นมา เป็นเพราะอะไร ความไม่สบายใจภายในอ่ะหรือว่า comfort zone นะ โซนสบายของเราเนี่ยมันเป็นแรงผลักดันจากจักรวาลนะ ทดสอบอ่ะให้คุณกล้าที่ก้าวข้าม กล้าที่จะก้าวข้ามสิ่งที่ เรารู้จักแล้วก็ออกมาสำรวจขอบเขตใหม่ๆนั่นเอง จักรวาลจะเข้ามาขัดขวางความสะดวกสบายของเราและเพื่ออะไรคะกระตุ้นนะ กระตุ้นให้เราเติบโตแล้วก็ขยายตัวการผลักคุณออกจากรังเป็นการเชื้อเชิญให้คุณกางปีกแล้วก็บินไปสู่ ประสบการณ์ใหม่ๆที่รอคอยอยู่นั่นเองอะความไม่สบายใจเนี่ยไม่ใช่การลงโทษอะแต่ เป็นการผลักดันอะอันเปี่ยมด้วยความรักนะคะเพื่อเติมเต็มศักยภาพของคุณและค้นพบแง่มุมใหม่ๆของตัวคุณเองนั่นเอง มาสู่ข้อที่เก้าค่ะ การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในมุมมองหรือ ความปรารถนา บางครั้งนะคะจักรวาลจะทดสอบคุณด้วยการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลงในจิต ในจิตใจนะและก็หัวใจของคุณ สิ่งที่คุณเคยต้องการอาจจะดูไม่น่าดึงดูดอีกต่อไปค่ะหรือคุณอาจจะพบว่าตัวเองถูกดึงดูดไปหาสิ่งใหม่ๆที่แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงมุมมองหรือความปรารถนาเราเนี่ยค่ะเป็นวิธีการของจักรวาลนะในการนำทางคุณไปสู่การเรียกร้องที่แท้จริง ของตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ก็มาสู่ข้อถัดมานะคะ ข้อที่สิบ สิบวิธีที่น่าทึ่งที่จักรวาลกำลังทดสอบเรานั่นเอง มาสู่ข้อที่สิบนะคะ การมาถึงของความท้าทายที่รู้สึกว่าไม่อาจจะเอาชนะได้คืออะไรคะ การเผชิญหน้ากับความท้าทายเนี่ยที่ดูเหมือนว่าจะเกินความสามารถของคุณ อาจเป็นหนึ่งในการทดสอบที่น่ากลัวที่สุดที่จักรวาลมอบให้นั่นเอง อย่างไรก็ตามอ่ะ มันยังเป็นสัญญาณว่าจักรวาลกำลังทดสอบคุณอยู่ ไม่ใช่เพื่อทำลายคุณนะ แต่เพื่อ ทำลายความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่นและความสามารถใหม่ๆภายตัวภายในตัวคุณนั่นเอง เราอาจจะรู้สึกว่าเรากระโดดสมมติเนี่ยยกตัวอย่าง เราอาจจะรู้สึกว่าเรากระโดดได้ ในความสูงที่อันดับที่แปดแต่จริงแล้วจักรวาลมองเห็นว่าคุณสามารถกระโดดได้ถึง ระดับที่สิบอ่ะ ก็เลยสร้างบททดสอบมาเพื่อให้คุณพัฒนาค่ะยืดหยุ่นตัวเองมองเห็นว่าตัวเรามีศักยภาพแค่ไหนนั่นเอง ความท้าทายอ่ะ อันนี้เป็นโอกาสที่จะค้นพบตัวตนภายในของคุณนะพิสูจน์ให้กับตัวคุณเองและจักรวาลมองเห็นว่าคุณมีความสามารถ มากกว่าที่คุณเคยจินตนาการได้นั่นเอง การเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ค่ะไม่เพียงแต่ทำให้เติบโตขึ้นเท่านั้นนะแต่ยังเตรียม ยังเตรียมความพร้อมให้คุณค่ะสำหรับความยิ่งใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้านั่นเอง เพื่อพิสูจน์ว่าคุณพร้อมนะ พร้อมสำหรับสิ่งอื่นๆที่จักรวาลจัดเตรียมไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็นสิบข้อนะที่ จักรวาลเนี่ย กำลัง ทดสอบคุณอยู่นั่นเอง ขออนุญาตทวนนะคะสิบข้อ เป็นหัวข้อย่อยแล้วกันนะคะ เน้นๆแต่ข้อหลักแล้วกันข้อแรกก็คือ มันจะเกิดอุปสรรคกระทันหันในแผนการเดินทางที่ราบรื่นของคุณ ก็ลองสังเกตกันดูนะคะข้อที่สองรูปแบบซ้ำๆที่ดูเหมือนจะหลอกหลอนคุณอยู่มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรซ้ำๆที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตอะค่ะ ข้อที่สาม มันมีโอกาสที่พลาดไปอย่างน่าเสียดาย เราอาจจะเคยพลาดโอกาส อะไรบางอย่างไปอย่างน่าเสียดาย ข้อที่สี่นะคะ ความล่าช้าและระยะเวลาการรอคอยที่มันไม่มีเหตุผลนะ มาสู่ข้อที่ห้าความรู้สึกสูญเสียหรือว่าไม่แน่ใจ ข้อที่หกนะการเกิดขึ้นของผู้ช่วยที่ไม่คาดคิดนะคะ มาสู่ข้อที่เจ็ด ช่วงเวลาแห่งความสงสัยอันเข้มข้นแล้วก็ตามมาด้วยความชัดเจนภายหลังนั่นเอง ข้อที่แปดนะคะ ก็เรียกว่า comfort zone ของเราอ่ะ เราจะเริ่มรู้สึกไม่สบายกับ โซนสบายของเราก็คือ อยู่ดีๆอ่าชีวิตมีความสุขอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะอยากจะไปมองหาออกไปสู่โลกกว้างทำอะไรที่มันแตกต่างท้าทายขึ้นมามันจะมีความคิดนี้ผุดขึ้นมาในหัว ประมาณนี้ มาสู่ข้อที่เก้า การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในมุมมองหรือว่าความปรารถนาอาจจะเปลี่ยน จะเรียกว่าเป้าหมายที่ต้องการอาจจะเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย มาสู่ข้อที่สิบนะคะ การมาถึงของความท้าทายที่รู้สึกว่าไม่อาจจะเอาชนะได้ บางทีเหมือนจะเกินความสามารถแต่จริงๆแล้ว จักรวาลมองเห็นว่าเราสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น จึงส่งบททดสอบ เหล่านี้มาให้เรานั่นเองนะ อันนี้ก็เป็น สิบข้อสังเกตอะค่ะ ก็ลองสังเกตกันดูแล้วกันนะคะ ว่า เอ๊ะ ถ้าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราอะ ขอให้วางใจอะ วางใจในกระบวนการ วางใจในจักรวาล และขอให้เชื่อว่าทุกอย่างเข้ามาในชีวิตเราเพื่อ ส่งเสริมเรานะคะ เพื่อเราเรียนรู้ เพื่อตื่นรู้ เติบโตแล้วก็ไปต่อนั่นเอง ก็เช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้ที่เอามาแชร์กันก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ยังคง ติดตามรับชมรับฟังกันอยู่ แล้วก็ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับท่านที่กำลังจะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปในอนาคตนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะขอคำปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับ Twin Flame นะคะ เส้นทางการตื่นรู้ Star Seed Light Worker เรื่องของการจิตวิญญาณนะ ก็สามารถแอดไลน์แอดเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ค่ะ ก็ วันนี้ก็ขอให้ มีความสุขนะคะ ในทุกๆวัน แล้วก็ขอให้จงหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงนะคะ ต้อง ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็บอกต่อกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ